จงยอมรับและให้เกียรติต่อกัน เพราะเราทุกคนต่างมีตัวตนมีความรู้สึก มีความคิดที่เป็นของตัวเราเอง เพราะฉะนั้นจงอย่าบังคับคนอื่น ให้คิดให้มีความรู้สึก ให้เป็นไป ตามที่ใจเราต้องการ เพราะมันย่อมไม่มีทางเป็นไปได้ ธรรมดาของคนเราที่แต่ละคนต่างก็ต้องมีความคิดความเชื่อ มีพื้นฐานความเป็นมา และมีความคาดหวังที่ต้องเป็นไปไม่เหมือนกัน ยิ่งในสังคมที่คนหมู่มาก มาอยู่ร่วมกัน มาจากร้อยพ่อพันแม่ มาจากพื้นฐานที่หลากหลาย ความแตกต่าง ในความคิด ความเชื่อ มันจึงต้องมี ที่ไม่เหมือนกันเป็นธรรมดา บางคนก็เชื่อมั่น ว่าความรักศรัทธาสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด บางคนก็เชื่อมั่น ว่าเงินทองทรัพย์สินสำคัญมากที่สุด บางคนก็เชื่อมั่นว่า ศักดิ์ศรีหน้าตา ชื่อเสียงในสังคม มันสำคัญมากที่สุด เพราะเราทุกคนต่างก็มีความคิด ความเชื่อมั่น ที่เป็นของตัวเราเอง มันจึงไม่แปลกที่บนโลกใบนี้ คนเราจะต้องมีความแตกต่าง ไม่เหมือนกัน เป็นเรื่องธรรมดา เราจึงไม่อาจฝืนบังคับให้ใครต่อใคร ทำตามเป็นไป เหมือนดั่งที่ใจเราต้องการ ได้ทุกอย่างทุกเวลาตลอดไป มันเป็นความจริง ที่เราต้องยอมรับ ต้องปรับความคิด ต้องเคารพ ในความแตกต่าง ของคนอื่นๆ ที่ไม่เหมือนเราให้ได้ ในความคิดที่แตกต่าง ไม่เหมือนกันนั้น มันไม่มีหรอกที่จะบอกชัดเจนชี้ขาดได้ ว่าใครผิดหรือใครถูก เพราะแต่ละคนต่างก็มีต้นทุน มีพื้นฐานความเป็นมา ที่ไม่เหมือนและไม่เท่ากัน จึงมีนิยามความคิดความเชื่อ ในเรื่องต่างๆ ไม่เหมือนกัน มันไม่มีเหตุผลอะไร ที่เราจะเอาตัวเองเข้าไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แล้วบอกว่าคนอื่นที่เขาคิดเห็นไม่เหมือนกับเรา เขานั้นผิดหรือถูก มันจะทำให้เสียเวลา เสียความรู้สึก ไม่สบายใจต่อกัน มันจะได้ไม่คุ้มเสีย จงมองความแตกต่าง ที่เป็นตัวตนของคนอื่นๆ ให้เห็นตามที่เขาเป็นอยู่จริง ตามธรรมชาติที่เขาเป็น และจงยอมรับในความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกันนั้นให้ได้ เราทุกคนล้วนมีความสุขที่ได้อยู่ ได้เป็น ตามแบบฉบับของตัวเราเอง จงอย่าไปบังคับคาดหวัง คนอื่น ให้เขาคิด ให้เขาทำ เหมือนที่เราต้องการ เพราะแม้แต่ตัวของเราเอง ก็ยังคิดยังทำไม่ได้ทุกอย่าง เหมือนที่คนอื่นต้องการอยู่เลย เพราะฉะนั้นจงมีชีวิตอยู่ ด้วยการเปิดใจ ยอมรับให้เกียรติต่อกันให้มากๆ แล้วความสุขสบายใจต่อกัน มันจะมีเพิ่มมากขึ้น